ขออนุญาตใช้โทรศัพท์นะคะ เพราะว่ากลัวขอบคุณไม่หมดทุกคน ไม่อยากให้ใครต้องน้อยใจกันนะคะ ก็ถือว่าเร็วมากค่ะในการดำรงตำแหน่งมิสแกรนด์ชุมพรของหนู แต่ว่าเป็นอะไรที่ผ่านอะไรมาเยอะมากค่ะ ถึงแม้เวลาจะสั้นแต่อะไรที่เราผ่านมาด้วยกันกับทีม แล้วก็กับทุกๆคนถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดี แล้วก็ทำให้หนูได้เป็นหนูในทุกวันนี้ สิ่งที่หนูอยากจะขอบคุณสิ่งแรกเลยก็คือ ครอบครัวของหนูค่ะ ที่คอยผลักดันแล้วก็ support หนูมาตลอด ก่อนหน้านี้หนูประกวดกับแม่แค่2คนยังไม่มีทีมพี่เลี้ยงค่ะ จนทำให้ตัวเองเนี่ยได้รองชนะเลิศอันดับ1มา 17 จังหวัดค่ะ 20 เวที ต้องขอบคุณพี่ออกาศ พี่บิ๊ก แล้วก็แม่อาม ที่เข้ามาเป็นพี่เลี้ยงหนู แล้วก็เห็นศักยภาพในตัวหนู จนผลักดันหนูมาจนถึงทุกวันนี้ ใครต่อนะ ขอบคุณพี่บีแล้วก็พี่โต้ค่ะ ที่เชื่อมั่นในตัวหนูและเห็นอะไรบางอย่างในตัวหนูเลยเลือกหนูมาเป็นมิสแกรนด์ชุมพร ขอบคุณแม่นา ขอบคุณพี่ไว้ ที่คอยสอน แล้วก็คอยผลักดันให้หนูมีชื่อเสียงมีคนรัก มีคนรู้จักจนถึงทุกวันนี้ ขอบคุณสปอนเซอร์ชุมพรพิจิตรทุกๆคน ขอบคุณพี่เจน พี่ฝน พี่เฟิร์น พี่กัน แล้วก็สปอนเซอร์ทุกๆท่านที่เอ็นดู แล้วก็คอยช่วยเหลือใน ตลอดแคมเปญการประกวด MissGrandThailand ค่ะ ขอบคุณพี่ตี้ พี่โบ พี่ปาย พี่บรรลุ พี่นัท ที่คอยดูแล ในตอนเก็บตัว MissGrandThailand แล้วก็ให้คำปรึกษาให้กำลังใจตลอดมาค่ะ ขอบคุณน้องส้มที่คอยอยู่เป็นเพื่อนพี่ ขอบคุณที่ติดตามตั้งแต่หนูยังไม่มีมงจังหวัด และขอบคุณทีมชุมพรพิจิตรทุกๆคน ไม่ว่าจะเป็นเบื้องหน้าหรือเบื้องหลังที่มีส่วนในการช่วยเหลือหนูทั้งหมด ขอบคุณแม่ต้น ขอบคุณช่างแต่งหน้า ช่างทำผมทุกๆคนที่ได้จับหน้าจับผมหนู ขอบคุณที่ทำทุกวันให้หนูมาจนถึงทุกวันนี้ ขอบคุณ SLC ที่ทำจมูกให้หนูจนมีมงค่ะ ขอบคุณป้า ที่ทำชุดสวยๆให้ใส่ในทุกๆรอบ ขอบคุณป้าที่ไม่ใช่ เจียวกับเลนดีไซน์ที่เป็นร้านทำชุดราตรีแต่ป้าคืออีกกำลังใจหนึ่งอีกคนหนึ่งที่เข้าใจหนู ขอบคุณแม่พัด ที่คอยส่งชุดสวยๆมาให้ใส่ในวันเก็บตัวค่ะ ขอบคุณพี่สแน็คที่เลือกหนูในวันนั้น ขอบคุณพี่เจ้า พี่แพรวา เพื่อนๆโฟกิงของหนูทุกคน ขอบคุณพี่หลิน ที่ เป็นทุกอย่างให้หนูใน ตอนเก็บตัวค่ะ ขอบคุณที่เป็นกำลังใจ ขอบคุณที่เป็นพี่ เป็นเพื่อน เป็นน้อง เป็นทุกอย่าง เพื่อเป็นกำลังใจให้เราสู้ต่อไปในทุกๆวันจนเรามายืนอยู่ด้วยกัน จนถึงทุกวันนี้ค่ะ ขอบคุณพี่ๆสื่อทุกคน ขอบคุณพี่ๆรีแคปทุกๆคนที่คอยให้แสง คอยสัมภาษณ์หนู ขอบคุณที่เห็นความสำคัญในตัวหนู ขอบคุณกลุ่มนางงามกูรูนางงาม ต่างๆ ขอบคุณพี่กระเทยทุกๆคนที่คอยให้คำแนะนำติชม ขอบคุณ ทุกอย่างบนโลกใบนี้ที่ทำให้หนูได้รู้จักทุกคน ขอบคุณตัวเองที่สู้มาจนถึงทุกวันนี้ แล้วมีคนรักมากมายขนาดนี้ ขอบคุณบอสณวัฒน์ที่เลือกหนู แล้วก็เห็นศักยภาพหนู แล้วก็เปลี่ยนชีวิตหนูในวันนี้ให้ดีขึ้นมากๆค่ะ ขอบคุณพี่ พี่ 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 พี่พีดีทุกคนที่ไม่ได้เลือกหนูในวันนั้น จนทำให้หนูเห็นข้อบกพร่องในตัวเอง และกลับมาพัฒนาจนมีหนูในวันนี้ค่ะ สุดท้ายหนูก็อยากจะให้ทุกคนจำหนูในฐานะมิสแกรนด์ชุมพร แล้วก็ให้จำไว้ว่ามิสแกรนด์ชุมพร 2024 มีชื่อว่า ใบมิ้นท์ กิตติยาพร ฟุ้งมี มิสแกรนด์ชุมพรค่ะแล้วก็หนูอยากจะขอเซอร์ไพรส์แม่แอนนา พี่ไว้ แล้วก็พี่บี แต่พี่บีมาไม่ได้ ก็เป็นแม่แอนนากับพี่ไว้ขึ้นมาบนเวทีหน่อยค่ะ หมายถึงว่ามาไม่ได้ก็คือขึ้นเวทีไม่ได้ โลรอดไปนะคะ หรือว่าขึ้นได้คะ ขึ้นไม่ได้นะคะ ก็สองคนค่ะ
ขอเชิญทั้งสองท่านเลยนะครับ คุณไว้และคุณแอนนานะครับ น้องมีเซอร์ไพรส์เล็กๆน้อยๆให้ครับ
อาจจะลุ้นว่า เอ๊ะ พวงมาลัยหรือเปล่านะ ไหว้หรือเปล่านะ
ขอเชิญเซอร์ไพรส์เลยครับ
เซอร์ไพรส์ของหนูก็คือ หนูจะให้ จุ่มลาบูบูเวอร์2คนละ1กล่อง คนละหนึ่งกล่องนะคะ เผื่อได้ secret หนึ่งค่ะ เผื่อพี่บีหนึ่งอันเป็นสอง ก็ของหนูนะคะ
อยากได้สีอะไร
อยากได้สีชมพูค่ะ
นี่อยากได้สีม่วง
ไม่คิดว่าการเล่นกันตอนไลฟ์สด จะต้องมาเล่นแม้ในวันที่อำลาตำแหน่งด้วย แต่ก็ชอบนะ เพราะว่า มีใบมิ้นท์น่ะ แม่ไม่เหงาเลย แม่หายเป็นซึมเศร้าเลยนะ
สีน้ำตาล สีน้ำตาลคือแพง ขายได้5,000ค่ะ หนูซื้อมา8,000กล่องเนี้ย Secret ขอน้องนี้หนูเก็บกล่องนี้ไว้ดีกว่า Secret ค่ะ
ขออันได้ไหม ให้บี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 
ของพี่บีอีกหนึ่งตัว
แอนนะ
เธอแกล้งฉันเหรอ ทำไมพี่ไวได้ secret
โอ้แอนนา มันคือดวงเนาะ มันคือดวงเนาะ แกะก็พร้อมกัน เลือกก็พร้อมกัน แอน มึงเลือกก่อนกูด้วยอ่ะ แอน มึงชอบสีเขียวถูกต้อง น้องเอเลือกให้แล้วนะ อันนี้ของเขานะ ของอะไร
แม่รู้ไหมว่าพี่บีนั่งไหน
บีบีนั่งนี่ค่ะ พี่แชมป์เนียนมาก พี่แชมป์ เนียนมาก มาถือไม้สิ
แล้วนางงามปีนี้ที่จะรับมงต่อจากใบมิ้นอย่าพูดนะคะว่า หนูจะพิชิต 350,000 ได้ภายใน1คืน
ตอนแรกอะถือมาแบบนั้นนะคิดว่าเปิดมาต้องเป็นตังค์แน่เลย ไม่มีเหรอ บีไม่ชอบสีเนี้ย ของบี บีสีเหลือง อีกอันได้ไหม พอได้ไหมคะ บอสเอาไหม บอสจ๋า เอาปลาขึ้นมาเลือกจุ่มหนึ่ง ได้ฟ้าขา อ่ะ เอาถือ
อ่ะโอเคใบมิ้น อ่ะให้บอสหนึ่งจุ่มนะครับ
แต่ว่าไม่ได้ secret แล้วนะคะ
พอได้สีอะไรครับ
ผีเสื้อเลยสีฟ้า ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ แล้วถ้าเกิดหนูพูดจบแล้วไงต่อคะ
อ้าว อ่ะอีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่ง
อีกทีนึงนะคะ รอบสุดท้าย ช่วยหนูพูดพร้อมกัน one two three อ่ะ ใบมิ้น มิสแกรนด์ชุมพร
เอาละครับทุกท่านครับนี่คือใบมิ้นท์ กิตติยาพร ฟุ้งมีมิสแกรนด์ชุมพร